สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคย จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นที่ดิน หน้าน้ำหลังเขาวิวเขาล้อม จังหวัดสระบุรี ที่ดินแปลงของเราจะอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ทางทีมงานของเราจะพาทุกท่าน เดินข้ามลำธาร ไปฝั่งทางโน้นนะครับ ทางทีมงานของเราได้พาทุกท่านข้ามลำธารมาแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นที่ดิน แปลงของเรานะครับ ตรงนี้คือหลักเขตแดนนะครับ ที่มีรั้วลวดหนามเป็นเสาปูน นะครับ ก็จะยาวไปอ้อมด้านหลังเป็นแนวต้นไผ่ นะครับ เป็นแนวต้นไม้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนส3นะครับ ที่ดินฝั่งของเราจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินของท่านอื่น ที่ดินแปลงของท่านอื่นก็จะเป็นรีสอร์ทลานกางเต็นท์เป็นสวนผลไม้ นะครับ ส่วนที่ดินฝั่งทางเราก็จะมี หญ้าขึ้นสูงและมี หญ้าขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ทางทีมงานของเราไม่สามารถที่จะเข้าไป ถ่ายทำในบริเวณพื้นที่ ด้านในของแปลงที่ดินให้ท่านได้เห็น ทั้งหมดนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะ ไปถ่ายทำด้านหน้าของแปลงที่ดินให้ท่านได้เห็น เป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะติดลำธาร ขนานตามลำธารประมาณ 300 เมตรนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะ ไปถ่ายทำฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงของท่านอื่นนะครับ ฝั่งที่ดินแปลงของท่านอื่นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงของเราเป็นรีสอร์ทลานกางเต็นท์เป็นสวนผลไม้ นะครับ พื้นที่ฝั่งตรงข้ามก็จะมีการตัดหญ้ามีคนดูแลสวนทำให้พื้นที่สะอาดสวยงาม นะครับ ทางทีมงานของเราจึงไปถ่ายทำฝั่งทางนั้น และแผนกล้องมาถ่ายทำที่ดินด้านฝั่งทางของเรานะครับ ทางทีมงานของเราถ่ายทำท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ มีฝนตกลงมาแรงพอสมควร ทางทีมงานของเราเปียกฝนเลยนะครับ ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆ ทางทีมงานของเราจึงได้หยุดและรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วจึงถ่ายทำต่อไปนะครับ ทางทีมงานของเราได้พาทุกท่านเดินข้ามลำธารมาฝั่งทางนี้แล้วนะครับ เป็นที่ดินแปลงของท่านอื่น ทางทีมงานของเราก็จะเดินถ่ายทำฝั่งทางนี้แผนกล้องไปที่ดินแปลงฝั่งของเราทางโน้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือจะเป็นฝั่งด้านหน้าของแปลงที่ดินฝั่งของเรานะครับ ก็จะมีถนนปูนข้ามลำธารไปฝั่งทางโน้นนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 29 ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดนส3นะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดคลองน้ำติดลำธารยาวขนานตามคลองน้ำตามลำธารประมาณ 300 เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ ส่วนด้านข้างความยาวของแปลงที่ดินประมาณ 160 เมตรนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ลักษณะพื้นที่นะครับ เป็นที่ไร่ เป็นที่ราบเรียบ เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ ทำการเกษตรนะครับ หรือจะทำรีสอร์ท ลานกางเต็นท์ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ ในบริเวณพื้นที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินที่อยู่ติดเขาติดลำธารนะครับ ก็จะเป็นที่ดินภบทนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนส3นะครับ ซึ่งเป็นที่ดินที่หายากมากนะครับ ในบริเวณพื้นที่แถบนี้นะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่ง ที่ดินดีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ วิวเขาล้อม อยู่ท่ามกลางขุนเขา โอบกอดด้วยขุนเขานะครับ ถ้าวันไหนฝนตก หลังจากฝนหยุดแล้วนะครับ ก็จะมีไอหมอกสีขาวขึ้นมาบนภูเขาทำให้ภูเขาสวยงาม บรรยากาศดี อากาศดีนะครับ พื้นที่บริเวณแปลงที่ดินนะครับ ความสูงอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 41 เมตรนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล และอยู่บนเขานะครับ เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วม การเดินทางเข้าออกแปลงที่ดินก็สะดวกสบายนะครับ แยกถนนสี่เลนบ้านนาแก่งคอย ทางหลวงแผ่นดินเส้น 3222 เข้ามาแปลงที่ดินประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก วิ่งบนถนนลาดยางเส้นบ้านนาชะอม เส้นใน 2003 นะครับ เข้ามาแปลงที่ดินก็ประมาณ 24 กิโลเมตร ถ้าหากแยกจากถนนบ้านนาชะอม เส้น 2003 เส้นในนะครับ เข้ามาแปลงที่ดินก็ประมาณ 2.5 กิโลเมตร ที่ดินจะอยู่ใกล้อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปร อยู่ใกล้สนามกอล์ฟเขาชะโงกเพียง 18 กิโลเมตร ถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เข้ามาแปลงที่ดินก็ประมาณ 37 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตัวจังหวัดสระบุรี 47 กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียงอีกหลาย ๆ แห่งนะครับ อยู่ใกล้กรมที่ดินจังหวัดนครนายก 32 กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดง 32 กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดมณีวงศ์ 37 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล 47 กิโลเมตร อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 81 กิโลเมตร อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร 118 กิโลเมตร อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว อยู่ใกล้น้ำตกอีกหลายแห่งนะครับ อยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดคด น้ำตกโกรกอีดก 11 กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกกะอาง 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้สะพานไทยลาว 4.3 กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินฝั่งทางเรานะครับ ก็จะติดลำธารยาวขนานตามลำธารประมาณ 300 เมตรนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีวิวเขาล้อมรอบ อากาศดีบรรยากาศดีนะครับ ส่วนมากนะครับ ที่ดินที่ติดน้ำติดลำธารวิวเขาล้อมรอบ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็จะเป็นเอกสารครอบครองสิทธิ์ที่เป็นสค1ภบท5นะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑเขียวนส3กนะครับ ท่านที่ต้องการที่ดินติดน้ำที่ดินติดลำธารที่ดินติดภูเขา นะครับ ที่ดินที่จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ดินติดน้ำที่ดินติดภูเขา สวนทุเรียนสวนผลไม้ที่ดินติดแม่น้ำนครนายกรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายๆแห่งนะครับ สนใจนัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ